หน้าตาเกมแบบนี้นะครับ ทุกคนคุ้นกันบ้างหรือเปล่า ใช่ครับ เกมอายภาคจีนแดงนั่นเองนะครับ หรือว่าภาคก๊อปนะ คือตอนนี้นะครับผมเหมือนกับว่า ไม่เห็นผู้สร้างคนเนี้ยแบบอัปเดตเกมเลยใช่ไหม เห็นอยู่เวอร์ชัน3.91 มานานพอสมควรเลยนะครับ และคลิปนี้ผมจะลงวันพุธที่ 18 นะครับ ก็คือวันที่ทุกคนน่าจะดูอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าไม่ติดขี้เกียจตัดคลิปนะ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นไอ้เจ้าเกมนี้นะครับ และแน่นอนครับเราจะเล่นในโหมด normal กับ krasue นะครับ เมื่อคุณเข้าเกมมานะครับ ผมเนี่ยลืมบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยตั้งใจเล่นในโหมด third person นะครับหรือว่าบุคคลที่ 3 นะ ซึ่งแม่งโคตรแหลกเลยนะครับ เพราะภาคเนี่ยปราสาทมันใหญ่จริงนะครับ เห็นว่ามันเอาสเกมผมมีความรู้สึกแบบหน่วงพอสมควรนะครับ ผมเลือกที่จะลงไปชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อเช็คว่าผีอยู่ด้านล่างหรือเปล่า ปรากฏว่าเหมือนผีจะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมเลยเดินกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้โหแม่งโคตรหน่วงครับตรงนี้ขอโทษนะครับที่แบบว่ามันหน่วง เพราะว่า ผมว่ามือถือผมแรงนะ แต่เกมนั่นแหละมันกากไปจนหน่วงนะครับ เดินติดเหมือนเดิมนะครับ ไม่สามารถออกไปได้นะครับ แปลว่าอย่างที่ผมคิดนะครับ มันไม่ได้อัปเดตมานาน ผมทำการแบบใช้มือผีนะครับ เก็บของจากที่ไกลๆได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าผีจะอยู่ชั้นเดียวกับเราแล้วนะครับ สิ่งที่ผมทำได้คือแอบห้องนี้นะครับ ผมก็ยังคงพยายามเก็บอาย แต่อายก็ยังคงพยายามไม่ให้ผมแดก งงเหมือนกันนะไอ้ชาย โอเคครับ ผมก็ทำการเก็บถุงห้องนี้ทั้งหมด จากนั้นก็เดินออกไปห้องต่อไปเลยนะครับ ผมเดินเข้าไปในห้องครัวนะครับ เพราะว่าหิวชิบหายเลย กูหิวหิวนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรให้แดกนะครับ มีแต่ถุงนะครับ ผมก็เลยต้องมาเก็บถุงเนาะ และผมก็เจอเลื่อย แต่เลื่อยก็ไม่ยอมให้ผมเก็บ คือมึงจะมีไอเทมให้กูเก็บเพื่ออะไรในเมื่อมึงไม่ให้กูเก็บ งง ผมทำการชักลิ้นชักไปไปมาๆนะครับ สักพักเดี๋ยวน้ำแตก เฮ้ยไม่ใช่แล้ว จากนั้นนะครับก็เข้าห้องเตาผิงนะครับ เพื่อที่หวังจะหาความอบอุ่นนะครับ เพราะอากาศด้านนอกมันหนาว ก็เชียร์แหละ ผมเข้าห้องจิ๋วๆนะครับ ที่มีโครงกระดูกอยู่แล้วก็เก็บไอซ์ได้1ดวงนะครับ แต่แม่งก็ไม่มีถุงหาอะไรเลยนะครับ งงเหมือนกันนะ โอเค แต่ตอนนี้ผมได้ถุงมาทั้งหมด7ถุงนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเดินเข้าไปห้องต่อไปนะครับ และเมื่อผมเข้ามาอยู่ในห้องทีวีนะครับ ปรากฏว่าทีวีก็เปิดเองนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทีวีเปิดเองในภาคนี้ไม่ได้แปลว่าผีเนี่ยมันจะอยู่ชั้นเดียวกับเรานะครับ ผมก็เลยเดินไปต่อนะครับ แล้วก็เก็บถุงเพิ่มเติม ผมเลือกที่จะลงชั้นใต้ดินนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าผีเนี่ยน่าจะอยู่ชั้นบนเนาะ ด้วยความที่เป็นโปรนะครับ ผมก็ต้องทำเวลาสักหน่อยนะครับ เพื่อความเฟี้ยวและก็เจียวเรืองแสงเนาะ ผมก็เดินเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาผมเป็นห้องคุกนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายผมเจอทาง exit นะครับ แต่ผมก็ต้อง เก็บถุงตรงฝั่งนี้นะครับ ก่อนที่จะออกไปทาง exit เนาะแต่วงเล็บไว้ก่อนนะครับ exit ตรงนี้เป็นเพียงแค่ออกไปด้านนอกเพื่อขึ้นชั้นบนได้นะครับ แต่ยังไม่สามารถผ่านเกมได้ เห็นไหมครับ พอออกมาปุ๊บเราก็ต้องขึ้นไปชั้นบนต่อนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในบ้านหลังเดิมแล้วก็เก็บถุงเหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะครับมันกระตุกจริงๆนะครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ ถึงแม้อภัยจะไม่สามารถรับประทานได้ก็ตามนะครับ กูเล่นอะไรของกูเนี่ย ผมจำเป็นต้องแอบในห้องเดิมนะครับ จากนั้นก็ดูอายเนาะ ผีมันขึ้นชั้นบนนะครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเราก็รอได้ และเมื่อถึงจังหวะนะครับ ผมก็ต้องรีบขึ้นไปชั้นบนนะครับ ตอนนี้เมื่อชั้นบนเราโล่งแล้วนะครับ เราก็เก็บถุงนะครับ เข้าห้องน้ำเพราะว่ากูปวดเยี่ยวนะครับ เปิดออกมาเจอขี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว จากนั้นผมก็เข้าห้องปริ้นนะครับ เพราะว่าต้องส่งรายงานอาจารย์นะครับ โอเค เหมือนเดิมทุกอย่างนะ เหมือนเดิม เหมือนภาค original นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นภาค นั่นแหละนะ ภาคจีนแดงนะครับ ตูดของตัวละครช่างฟิตเหลือเกินนะครับ ผมจ้องมองมันสักพักนะครับ จากนั้นผมก็ปิดเกมแล้วก็เข้าห้องน้ำครับ ผมเข้ามาในห้องที่มีแผ่นเพลงนะครับ แล้วก็เดินออกไป จากนั้นก็เข้าห้องเหมือนกับเป็นห้องของเด็กนะ ที่มีม้ามานั่ง แต่ว่าก็ไม่พบถุงนะครับ โอเคครับ เมื่อทางโล่งจริงจังนะครับ ผมก็ตัดสินใจนะครับที่จะวิ่งไปหาห้องพระเลยเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าบาปเยอะนะครับ ก็เลยต้องเข้าไปทำบุญ เข้าไปรับบุญสักหน่อยเนาะ โอเค จากนั้นผมก็เข้าห้องพระนะครับ เตรียมถือธูปแล้วก็แท่งเทียนนะครับ โอเคนะโมตัสสะทุยผมรีบแอบเข้าห้องน้ำนะครับ คิดอะไรไม่ออกนะครับ ให้คิดถึงห้องน้ำไว้ก่อนเนาะ โอเค มันอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ ผมก็เลยรีบลงไปทันทีเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นจังหวะแบบนาทีทองกูเลยนะ ผมคิดว่าผมจะลองไปที่ตรงห้องเปียโนดูนะครับ ดูซิว่ามันยังจะผ่านได้หรือเปล่า ปรากฏว่า ผ่านไม่ได้นะครับ ทำให้ผมโคตรเซ็งนะครับ นั่นแปลว่าผมจะต้องออกทางเดียวก็คือชั้นใต้ดินเท่านั้นนะครับ ผมลงชั้นใต้ดินนะครับ นั่นแปลว่ากระสือจะต้องอยู่ชั้นบนชัวร์ๆนะครับ แล้วผมก็กดวิ่งนะครับ แล้วก็รีบออกไปทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ออก exit นั่นแหละสวย จากนั้นผมก็ขึ้นบันไดนะครับ เพราะว่าทางออกเนี่ยจะอยู่ไอ้ตรงชั้นกลางนั่นเองเนาะ หรือชั้น2 ทีนี้จุดออกก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ ตรงรั้วตรงนี้เนาะ จากนั้นผมก็ผ่านนะครับ โอเคครับ ก็เป็นไงผมสำหรับเกม krasue นะครับ ในเวอร์ชั่นเถื่อนนะครับ ซึ่งผมไม่คิดจะเล่นมันอีกแล้วนะเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยสนับสนุนอะไรที่มันเถื่อนๆนะครับ ผมรู้สึกว่าคนสร้างเนี่ยเขาก๊อปมาเนาะ แต่ถ้าอนาคตแม่งมาเผยว่าจริงๆแล้วคนสร้างเกมเนี้ยกับไอเกม I Original อ่ะเป็นคนเดียวกัน โอเค ก็ถือว่ากูแป๊กนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอเวลาไม่ถึง 5 วิเนี่ย จิ้มคนละไลค์พี่หน่อยนะครับ ผมจะได้ตั้งใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กดติดตามเยอะๆด้วย